สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง Facebook นะครับ เคยนึก อยากจะกดไลค์กดติดตามใน Facebook แล้วไม่อยากให้ใครรู้ไหมครับ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะณปัจจุบันนี้ถ้าเราจะกดไลค์หรือกดติดตามโพสต์หรือว่าเพจใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเรากดไปนี่เพื่อนเราก็จะเห็นหรือว่า ทุกคน ยิ่งถ้าใครเปิดเป็นสาธารณะนะครับ ทุกคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนก็อาจจะเห็นเราด้วยนะครับ ว่าเราถูกใจเพจนี้ ถูกไม่ถูกใจเพจนี้ ติดตามเพจนี้ไม่ติดตามเพจนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็จะรู้หมดนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำมานิดนึงนะครับ ว่าในการจะเข้าไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามในตัวเพจใน Facebook นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะกดไลค์หรือกดติดตามยังไงไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ เข้าไปที่ Facebook ก่อนเลยครับ นะครับเสร็จแล้วให้ไปที่ นี่ครับสามขีดด้านบนเนี่ยครับ นะครับกดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่างตรงการติดตั้งและความเป็นการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้มาที่การตั้งค่าครับ นี่นะครับ กดเลยครับ เสร็จแล้ว นะครับพอเข้ามาหน้านี้ให้เลื่อนไปตรง แถบ ความเป็นส่วนตัวครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว นะครับ หัวข้อนี้กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงหัวข้อกิจกรรมของคุณครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมาตรง หัวข้อนี้นะครับ ใครบ้างที่สามารถเห็น ผู้คนเพจและรายการที่คุณติดตามได้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้เป็นสาธารณะอยู่นะครับ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าแตะเป็นสาธารณะอย่างนี้ พอเรา กดติดตาม หรือว่ากดถูกใจหรือไม่ถูกใจ เพจไหนก็ตามใน Facebook นะครับ หรือว่าเราจะทำใน Facebook เนี่ย ทุกคนก็จะเห็น นะครับ เพื่อนเราเห็นเพื่อนของเพื่อนก็อาจจะเห็นด้วยนะครับ เห็นกันหมด ถ้าเราต้องการจะ กดถูกใจหรือกดติดตาม เพจแล้วไม่มีใครเห็นนะครับ ให้เลือกหัวข้อนี้ครับ เพิ่มเติมครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ เสร็จแล้วให้มาตรงนี้ครับ เฉพาะฉัน เสร็จเลยครับ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับต่อไปนี้คือพอเราจะกดติดตามใครติดตามเพจถูกใจเพจถูกใจโพสต์ของใครก็จะไม่มีใครเห็นแล้วนะครับ นะครับ ความเป็นส่วนตัวก็จะมากมากขึ้นนะครับผม โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นเทคนิค ดีๆ ในการใช้เฟซ และความเป็นส่วนตัวในเฟซนะครับ ครับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ